ต่อกันที่พิษณุโลกกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะไปสักการะนะ
ค่ะ ค่ะ
วัดพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุก็ยังมีวัดดังๆอีกหลายวัดที่จะพาไป
อืม ค่ะ
แล้วล่าสุดเพิ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆก็คือสมเด็จพระนางพญา
โอ้โฮ
องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อุ๊ยอยากไปสักการะเลยค่ะ
นี่
ไหนคะอ๋อกำลังจัดสร้าง
เห็นไหม สีทองเหลืองอร่ามตอนนี้ประมาณ
ค่ะ
90% ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดือนนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ 100% แต่พาไปดูก่อนเพื่อจะได้ไปเที่ยวกันในช่วงแบบลอยกระทงหรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือที่บริเวณพุทธสถานสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่ครับ ตรงพื้นที่สามเหลี่ยมของวัดราชบูรณะคณะช่างที่ทำการปิดทององค์สมเด็จพระนางพญาก็เอาผ้าใบคลุมออกนะฮะก็จะเห็นองค์พระเป็นสีเหลืองทองอร่ามเลย ก็เลยไปนมัสการถามพระครูสิทธิธรรมพิวัฒน์ครับเจ้าอาวาสวัดราชบูรณะพิษณุโลกท่านก็คอยดูแลความเรียบร้อยท่ามกลางประชาชนที่มาจอดถ่ายภาพ
ค่ะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน
สวยงามมาก
ได้ทำการปิดทองคำแท้ 100% จำนวน 200,000 แผ่น
ค่ะ
ปิดรอบองค์พระนางพญาองค์ใหญ่ นะตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนนี้ประมาณ 90% ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะฮะ เหลือแต่องค์พระพักตร์แล้วก็พระเกศขององค์พระตอนนั้นแหละครับ
ค่ะ
นี่ทำการทาสีเฟกสีเหลืองทิ้งเอาไว้และหลังจากนั้นก็จะปิดทองร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะทางพระครูสิทธิธรรม วิพัฒน์นะครับท่านเจ้าอาวาสบอกว่าสำหรับสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่จัดสร้างที่วัดราชบูรณะพิษณุโลกร่วมกับศรัทธาญาติโยมจากทั่วประเทศเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งปางมารวิชัย
อืม
หน้าตัก8เมตรสูง12เมตรกว้าง4เมตร เรียกว่าเป็นพระนางพญาองค์ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะ
ใหญ่จริงๆค่ะ
ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
โอ้สวยงามมากเลยนะพี่อู๋พอเปิดผ้าร่มผ้าห่มออกมาแล้วเนี่ย
ใช่
ค่ะ
เขาเริ่มหล่อด้วยโลหะปัญจอลูมิเนียมบรอนซ์เมื่อปี 2562 ครับมีน้ำหนัก 8 ตัน
อืม
ย้ายมาประดิษฐานอยู่ที่บริเวณนี้แหละครับพุทธสถานสมเด็จพระนางพญาองค์ใหญ่
ค่ะ
นะฮะ เชื่อมโยงกับ3วัดสำคัญอย่างที่ผมบอกนะไม่ว่าจะเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารวัดนางพระยาแล้วก็วัดราชบูรณะนี่แหละครับ เชื่อมต่อถนน3สายเชื่อมโยงกันไป นี่คุณผู้ชมครับการที่นำพระนางพญาองค์ใหญ่มาตั้งไว้บริเวณจุดแลนด์มาร์คของพิษณุโลกแห่งนี้นอกเหนือจากพระพุทธชินราชพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกแล้วก็มีพระนางพญาด้วยพระนางพญาถือว่าเป็นพระเครื่องที่ถือเป็นเบญจภาคี
อืม
เป็นพระเครื่องที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเครื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่าประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างมากราบไหว้องค์พระพุทธชินราชพระนางพญาในคราวเดียวกันแล้วก็เชื่อมโยงกัน เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยแหละครับอาจจะประมาณกลางเดือนนี้แหละ
ค่ะ
น่าจะเสร็จสมบูรณ์ 100% ก็จะได้สักการะกันในช่วงลอยกระทงนี้เลยฮะ
เดี๋ยวเราไปสักการะบูชานะคะ นี่แค่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้เสร็จแล้วนะ
90% ละ
เรายังเห็นความสวยที่แบบมีความงดงามตระการตามากกับองค์สมเด็จพระนางพญาที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
ใช่ครับ
ประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ต่อนะคะ ที่โคราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ